ตรงนี้คือซอยที่ขึ้นชื่อลือชา เรียกว่าซอยเวียดนามเมืองไทยหรือ ซอยรามห้าสามนั่นเองเขาว่าขึ้นชื่อเรื่องมีรถมอเตอร์ไซค์เยอะที่สุด เนี่ยเห็นปะ รถยนต์มีอยู่คันที่เหลือมอเตอร์ไซค์เต็มไปหมดครับผม ซึ่งเราจะเห็นว่ารถมอเตอร์ไซค์จะสัญจรเยอะมากเลยนะซอยนี้ และที่สำคัญซอยนี้นะครับ ข้ามคลองแสนแสบมานะครับก็จะเป็นรามห้าสามไปจนถึงบรรจบร้อยสิบสองนู่นแหละครับ ปลายซอยนู่นแหละครับผม ซึ่งไม่เหมือนรามหกห้านะข้ามฝั่งก็จะเป็นร้อยสิบสองแต่นี่ก็ยังเป็นรามห้าสามไปจนถึงปากทางรามคำแหงนะครับผม ซึ่งปลายทางรามห้าสามฝั่งโน้นนะครับก็จะบรรจบร้อยสิบสองของถนนลาดพร้าวที่ออกไป ทาวน์อินทาวน์นะผมบดินทร์เดชารามอินทราตามนู้นนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูต้นซอยกันเนี่ยเดินไปเราก็จะเห็นมอเตอร์ไซค์เยอะมาก ซึ่งเราก็จะเห็นในโซเชียลนะครับว่าซอยนี้มอเตอร์ไซค์เยอะมาก เออเยอะจริงๆครับผม และซอยนี้ก็จะมีอิสลามเยอะด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูต้นซอยกันนะ ว่าเยอะแค่ไหน แต่ที่บอกว่าเขาขับแบบเขาไม่ต้องเปิดไฟเลี้ยวด้วยนะ จริง จะตรงจะจอดจะเลี้ยวจอดไม่ต้องเปิดไฟเลี้ยวเออผมก็งงทำไม ก็จริงด้วยนะ เออ นะ เนี่ย มอเตอร์ไซค์เยอะจริงๆครับผม ผมเชื่อแล้วครับ ว่ารามห้าสามมอเตอร์ไซค์เยอะ ซึ่งฝั่งนี้ก็ติดมัสยิดนะมัสยิดมีอิสลามรามคำแหงนะผม ซึ่งเป็นหลักฐานได้ว่าอ่าอิสลามเยอะจริงๆครับผม หรือเขาเรียกอะไรนะ อ่ามาเลเซียหรือเปล่ามาเลเซียเมืองไทยหรือเวียดนามนี่แหละเออผมไม่เออผมงงเออเออเออซึ่งมีอาหารเยอะนะ ซึ่งตรงซอยนี้ก็มีร้านค้าร้านขายเยอะเลยครับผม เนี่ย เนี่ยมีร้านสองข้างทาง เยอะมาก ซึ่งพอออกไปปากซอยก็จะบรรจบกับอ่าถนนรามคำแหงซึ่งตรงฝั่งตรงข้ามก็เป็นมอรามคำแหงนั่นเอง นะ ซึ่งเราก็จะเห็น อ่า ชาวมุสลิมเยอะเลย เนี่ย เนี่ยเนี่ย นี่นะ มอเตอร์ไซค์ครับผมมอเตอร์ไซค์ ตอนนี้ฝนเริ่มจะตกแล้ว เนี่ย นี่เอายาวๆจนถึงปากซอยเลยนะ ดูซิว่ารถมอเตอร์ไซค์ผ่านไปกี่คัน รถกระบะนับคันได้นะรถเก๋งเนี้ย ก็ส่วนมากมอเตอร์ไซค์ซึ่งซอยก็เป็นสองช่องจราจรนะ ก็อาจจะซอยแคบหน่อย ก็เลยทำให้เวลาช่วงเลิกงานเนี่ยมอเตอร์ไซค์จะเยอะมาก ก็ต้องเข้าออกซอยนี้ครับผม นะ แล้วยิ่งสองข้างทางมีรถมอเตอร์ไซค์จอดอีก ก็ช่องจราจรก็แคบเข้าไปอีกครับผม นะ ครับผม นะ ไปถึงปากซอยแล้วผม อีกนิดเดียวครับ อีกนิดนะครับ ถึงปากซอยแล้วครับ แน่ เออ ส่วนมากก็ไม่ใช่ไม่ค่อยใส่หมวกกันน็อกด้วยเนาะ ถึงปากซอยนะผม รามห้าสามนะครับผม เนี่ยครับผม